สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องนะครับเฮียต้นสไตล์ Channel นะครับ ผัดกะเพราปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะครับ วันนี้เราจะได้รับโปรตีนจากอาหารทะเลนะฮะ โปรตีนนะครับ เกลือแร่นะครับ จากอาหารทะเล แล้วก็มีไข่โปรตีนไข่อีกห้าฟอง เฮียต้นทำเองครับ ใช้แบบต้ม ให้ปลาหมึกสุก แล้วก็ ปรุงรสโดยไม่ใส่น้ำตาลนะฮะ ใส่น้ำปลาเป๋าฮื้อใส่ ซอสปรุงรสญี่ปุ่น แล้วก็ หยอดน้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็หยอดอ่ะ ซีอิ๊วขาวนิดเดียว ใส่น้ำลงไปเพื่อให้ได้ซดด้วยนะครับ เพราะว่า จะมีไข่ ที่ต้องการรสชาตินำร่องด้วยนะครับ อืม ฟ้าครึ้มฝนกำลังจะตกอีกตามเคย เฮียต้นเป็นคนทานอะไรง่ายๆ ครับ ขออย่าให้มันเค็มก็ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ <laughs> ไม่ใส่น้ำตาลครับ อือหือ นานๆทำกับข้าวทานทีก็จะ ก็เรียกว่าเน้นเรื่องคุณภาพนิดนึงนะครับ แล้วก็ สุขภาพครับผม เพราะว่า ไปข้างนอกสั่งเขาทานเขาจะทำยังไงก็ได้ เราไม่ค่อยไปคอมเมนต์ใครสักเท่าไหร่ครับ ก็ทานทั่วไปได้ครับ จริงๆต้องเคี่ยวให้ละเอียดกว่านี้นะฮะ แต่พอดีถ่ายทำแล้วก็ไม่อยากจะใช้เวลานานนะฮะ เฮียต้นมีความสุขกับการได้อัดคลิปตัวเอง แล้วก็เวลาว่างๆผ่อนคลายเฮียต้นก็ได้ไปเปิดดูคลิปตัวเองครับ นั่นคือความสุขของเฮียนะครับ ส่วนตัว <laughs> ดูคลิปคนอื่นเฮียต้นก็ดูนะ เวลาเขาทานมีแบบ YouTube แบบทานโชว์ แต่ดูคลิปตัวเองเฮียต้นก็ชอบครับ มันมันเป็นจุดผ่อนคลายของเฮียต้นเองนะครับ เฮียต้นชอบครับ ชอบดูคนกินมันเหมือนมีความสุขครับ ปลาหมึกต้มแล้วก็ ต้มให้สุกได้ที่นี่ก็ไม่หยาบนะครับ เคี้ยวได้สบายเลยครับ แต่จะไม่มีความหอมในการได้การทอดกับน้ำมันเนาะ เพราะว่าเราจะไม่อยากได้ไขมันทรานส์นะครับ trans fat จากน้ำมันที่โดนความร้อนนั่นก็จะเป็น trans fat นะครับ อันตรายเพราะว่าเป็นไขมันเลวนะครับ ไปทำลายเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ อายุมากแล้วหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ขอประทานโทษที่ส่งเสียงแบบ คล้ายๆการซดอะนะฮะ มันจะดูเหมือนมูมมามนิดนึงนะ แต่ว่า มันได้อรรถรสครับ มีบ้างที่อยากทำแบบนั้นนะครับ วันนี้ถือว่าโปรตีนครบครับ ไข่ห้าปลาหมึกสองตัว แล้วก็มีปูตัวน้อยๆ <laughs> คุณลุงเขาเชียร์ก็เลยช่วยเขาซื้อ แบ่งไปให้แม่ห้าให้ต้นเอามาลองทานหนึ่ง ปลาหมึกนี่ก็คือโลนึง ก็เลยขอคุณแม่มาสองตัวนะครับ ต้นก็จะไปผัดกะเพรากินเหมือนกัน เมื่อก่อนนะสมัยทำคลิปใหม่ๆตัดต่อครับ แต่มันใช้เวลาเป็นวันๆเฮียต้นก็เลยขี้เกียจเข้าไปทำอ่ะ อืมสำหรับเฮียนะคะ เพราะว่าอะไรครับ บางทีอ่ามือถือเรา memory เต็มมันก็จะช้านะครับ หลายๆอย่างที่มันไม่ support เพราะว่าของเฮียต้นมันก็เป็นแค่ Android Samsung ธรรมดานะครับ อาจจะมีความเร็ว แล้วก็มีขยะ มีรูปภาพ มี memory ที่เต็มนะครับ ก็เลย ตัดการตัดต่อนั้นไปก็เลยถ่ายแบบไหนก็ลงเอาไป YouTube แบบนั้นเลย อาจจะดูไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับ อร่อยครับ <laughs> คนอื่นทำเฮียต้นก็บอกว่าอร่อยนะ แต่อร่อยหมายถึงว่าคือมันทานได้อะครับ มันไม่แย่เฮียต้นก็บอกว่าอร่อยแล้ว นะครับ เท่าที่เราทำได้เนาะมันไม่ใช่เชฟระดับภัตตาคารนะฮะ ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับเฮียต้นนะฮะ เฮียทานได้หมดครับ หยิบช้อนใหญ่มาเลย ช้อนตักข้าว ตักข้าวที่หม้อหุงข้าว พอทานแค่นี้มันเลยเหมือนดูนานไง จะเข้าไปแปดนาทีละ มีหลายๆคนสงสัยว่าเฮียต้นกินไปได้ยังไงอาหารแบบนี้นะฮะ กินไข่ทีสี่ห้าฟองเงี้ยเฮียต้นกินไปได้ยังไงนะฮะ เพราะเฮียต้นศึกษามาแล้วว่า ไข่เหลืองมีคอเลสเตอรอลสูงก็จริงแต่ คอเลสเตอรอลสูงจากไข่ไม่ใช่สาเหตุของการอุดตันในกระแสโลหิตหรือเส้นเลือดนะครับ มันกลับเป็นคอเลสเตอรอลจากจากสิ่งอื่น นะครับ จากความหวานจากผลไม้จากน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตมากกว่าที่จะเป็นเจ้าคอเลสเตอรอลจากไข่เหลือง แถมไข่เหลืองยังมีประโยชน์มากนะครับบำรุงสมองบำรุงสายตา แล้วก็ทำให้เรา alert คือคุณคือคุณสมบัติเขาดีมากครับ อย่าทิ้งไข่เหลืองนะครับ มันเป็นสารอาหารที่เยอะจริงต้องไปศึกษาใน YouTube นะครับ การันตีได้เลยเพราะว่ามีงานวิจัยจากอเมริกาแล้วนะครับ ยอมรับว่าไข่เหลืองสามารถทานได้นะครับสำหรับคนปกติที่ไม่ใช่โรคหัวใจนะฮะ ถ้าโรคหัวใจก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะ สำหรับพวกที่เป็นระบบหลอดเลือดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า เราคนปกติแบบนี้ทานได้เลยครับ อ่าห้าฟองเจ็ดฟองยังได้เลยนะ นะครับ ก็ต้องดูตามความเหมาะสมตัวเองว่า ทานเข้าไปแล้วมี feedback อะไรกลับมาไหมสำหรับเฮียไม่มี feedback ครับเฮียทานได้วันละห้าฟอง แค่เนี้ย ชีวิตเฮียโอเค เฮียกินเพื่ออยู่นะ เฮียไม่ได้สรรหาแบบ คือตั้งแต่เฮียควบคุมแบบ ตัวเนี้ยจากผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ย อ่า เฮียไม่ได้แบบอยากกินอะไรจุกจิกเลยกินครั้งเดียวคืออิ่มแล้วกินเพื่ออยู่ด้วย มันไม่คิดจะอยากสรรหาอะไรมากมายนะครับเพราะว่า สิ่งที่เราเข้าไปอ่ะเราเจตนาที่จะขับไขมันออกจากร่างกายนะครับที่มันอ้วนในก่อนหน้านั้นประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้เฮียต้นโอเคเฮียต้นมีความสุขมากครับ เพราะว่า inspiration คือเฮียต้นไม่อยากเป็นเบาหวานความดันนะครับแล้วก็ไม่อยากเป็นสโตรกเส้นเลือดในสมอง อ่าแตกตีบตันนะครับเฮียต้นไม่อยากเป็นเลย ดังนั้นเฮียต้นจะมี inspiration มีแรงบันดาลใจที่ สามารถรับประทานสิ่งนี้ได้เพราะหัวใจเฮียต้นมันสั่งแล้วว่า เฮียต้นจะปฏิวัติตัวเองแล้วก็กลับมาดูแลสุขภาพนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เฮียต้นทานได้เรื่อยๆกับอาหารประเภทแบบ ที่ไม่ได้ให้โทษกับร่างกายนะครับ ก็เรียกว่า ขึ้นอยู่ที่ใจเราก่อนนะครับว่าเราจะทำแบบนี้เพื่ออะไรแล้วเราจะไม่มีข้อแม้ครับ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ชิ้นนี้ใหญ่นิดนึงนะ ทำเวลาได้ดีครับ สิบสองนาทีละ คลิปกินโชว์มันมีหลายท่านก็จะ non-stop แบบเฮียต้นไปเลยนะหลายหลายท่านแต่ว่า เขาจะกินอยู่ที่ประมาณถัวเฉลี่ยอ่าสิบสาม สี่สิบห้าถึงสิบหกประมาณนั้นบางท่านก็ยี่สิบ up แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ บางท่านก็ตัดต่อเหลือแค่หกก็มีนะฮะ ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลนะครับ อ่ะ เรามาลุ้นกันว่า ปูดาวที่คุณลุงแนะนำผมเนี่ย มามามาซื้อปูดาวช่วยหน่อยนะฮะ จากซื้อปลาหมึกไปแล้วโลนึงบอกปูดาวก็อร่อยไข่เต็มท้องมาดูดิว่า ไข่เต็มท้องมันเป็นยังไงนะฮะ นี่ ฮ่า ไข่เต็มท้องจริงๆอ่ะ อืม สุดยอด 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 ถั่วเฉลี่ยก็ตกตัวละประมาณสิบบาท ไข่เต็มท้องพอดีจริงๆครับ ไข่เต็มท้องจริงครับทุกคน <laughs> โอ้ยยายเทียงสีแล้วข้าวเหนียวมาจำละเนาะบาทนี้เนาะ ผมให้แม่ผมไปห้าตัวไงครับ เออไข่เต็มท้องจริงอ่ะนะ พูดถึงว่า ถ้าตัวละประมาณนี้เล็กๆอ่ะ แล้วมันมีแบบนี้ผมผมโอเคนะ ผมคิดว่าโอเคครับ สำหรับผมโอเคนะ เพราะว่า ไขมันดีก็จะอยู่ในอาหารทะเลด้วยนะฮะ อืม โอเค ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ครับผม ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะสำหรับไข่ เฮียต้นต้มสุกครับ แต่เฮียต้นไม่ได้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรมากมายนะฮะ เฮียต้นก็จะ อืม อืม คุ้มคุ้มคุ้ม สมกับที่คุณลุงแนะนำจริงๆด้วย มันมีเนื้อนะคะ มันมีเนื้อ มัน ไม่ใช่ปูทะอ่า มันเขาเรียกไม่ไม่อะไรไม่ใช่ปูม้านะ เพราะว่าปูม้ามันจะไม่มีจุดแดงๆแบบนี้นะฮะ แต่อันนี้มีจุดแดงๆ คุณลุงบอกว่าเป็นปูดาวนั่นเอง เฮียต้นก็ครับครับครับได้ครับ เอาให้ผมลองสักห้าหกตัวนะ แกก็ว่าตัวสิบบาท งั้น ลุงคิดห้าสิบบาทแถมให้ตัวหนึ่งแล้วกัน เฮียต้นก็เลยได้แบ่งคุณแม่มาลองทานดู อืม โอเค โอเคครับ ขอบคุณคุณลุงนะที่แนะนำ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเลิศนะสำหรับเฮียนะ เนื้อเยอะด้วยครับ <laughs> เนื้อเยอะด้วย ก็ อิ่มด้วยปูด้วยกุ้งด้วยหมึกบ้างนะครับ ก็ จะมีคุณค่าทางอาหาร มากกว่า ที่เราจะอิ่มด้วย อาหารที่เป็นแป้งนะครับ โดนัทคุกกี้เค้กไอศครีมพวกนี้ไขมันทรานส์ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าทำกับจากมาการีน มาการีนก็คือ พวกครีมเทียมทั้งหมดอะทั้งหมดเลย นะครับ ครีมเทียมอร่อยไหมอร่อยมาก แต่อันตรายสุดๆนะครับ อ่าพิสูจน์ทราบแล้วว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับทำให้ตีบแตกตันหัวใจทั้งสมองเนี่ยเกิดจาก พวกไขมันทรานส์คือไขมันเลว trans fat ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเรารู้แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับสำหรับวัยที่ สามสิบอัพขึ้นไปแล้วนะครับ อือหือ อร่อยมาก ขอบคุณคุณลุงที่แนะนำปูนะ ไม่งั้นเฮียต้นก็ไม่ได้หยิบมันขึ้นมา แล้วไปให้แม่ได้ทาน แม่ผมก็คงจะเอาข้าวเหนียวจ้ำเนาะ อืม โอเคครับ เยี่ยมเลยครับ เฮียต้นไม่ห้ามแม่นะ แม่อยากทานอะไรเฮียต้นให้หมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นบั้นปลายชีวิตของท่านแล้วครับ ไม่มีอะไรจะดีได้กว่านี้ครับผม ไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้ว ให้ท่านมีความสุขกับสิ่งที่ท่านอยากทาน อยากทานข้าวเหนียวก็ทาน ทานให้ทานแม่ก็ทานได้แค่กำปั้นเดียว ยังไม่ถึงเลยเพราะคุณแม่ผม ร่างกายท่านไม่รับอาหารแล้วค่ะ ทานให้ทานเลยครับแม่ นึ่งร้อนๆให้เหมือนเมื่อก่อนแม่ก็ทานได้น้อย ขอให้แกทานเถอะนะครับ ไม่ไม่ว่าอะไรกันแล้ว ตอนนี้ไม่ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรแล้ว นะครับ ไม่ทำตามหลักวิชาการอะไรต่างๆ แล้วมันไม่จำเป็นแล้วสำหรับแม่ผมนะ เพราะว่าท่านท่านอายุ เจ็ดสิบสี่ก็จริง แต่เป็นเจ็ดสิบสี่ที่สู้ชีวิตมาทั้งชีวิตไง อ่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ท่านจะร่างกายทรุดโทรมนะฮะ เพราะว่าคุณแม่ผมอะชอบใช้พลัง ชอบทำสวนทำนู่นนี่นั่น นะครับ ไม่ได้ใช้สมองในการคิดหาเงินเหมือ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 นคนในยุคนี้ เหมือนคนลูกหลานในยุคนี้นะ แต่แม่ชอบชอบเอาแรงตัวเองเนี่ย ไปปลูกผักไปทำอะไรให้ลูกให้หลานได้กินอย่างเงี้ยแม่ผมนะ แต่ก็สมัยที่เขาเป็น สี่สิบวัยสร้างอนาคตวัยสร้างครอบครัวก่อนเธอก็เป็นแม่ค้าอยู่บางน้ำพูนะครับทำกับข้าวอาหาร อาหารข้าวแกงขายเธอทำได้ดีมาก แล้วก็ขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ย นั่นคือสิ่งที่เธอชอบโอเค เยี่ยมมากไข่เยอะจริงคุ้มมากครับ อีปูโอ้โหอีปูดาวของคุณลุงอีปูทะเลอร่อยมากครับ ไข่เยอะมากครับ เอ๊ถ้าเจอคุณลุงนะ แกขับอ่าสามล้อพ่วง แกสิบอกว่าปลาหมึกสดสดปลาหมึกสดสดโลละแปดสิบบาทนะนะไอ้คำว่าสดสดนี่แหละครับทำให้ผมหันไป โหสดสดคิดถึงแม่ทันทีอยากเอาไปให้แม่กินมันคงจะหวานหวานเนาะสดสดแต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับกว่าจะมาถึงเราวันนี้มันก็ ทั้งฟอร์มาลีนทั้งอะไรต่างๆต้องยอมรับนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรกินไปในส่วนที่เป็นโทษก็เป็นโทษไป ส่วนที่มีประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ไปนะครับ ก็มีโอกาสก็ค่อยไปกินทะเลสดๆกันนะครับ ทุกคน เรียบร้อยครับ ชื่นชมถ้าผมเจอปูคุณลุงอีกผมผมจะเอาอีกนะ เอาหนึ่งร้อยบาทเลยมันอร่อยมาก ไข่มันเยอะมากครับ ไข่เต็มท้องจริง เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เฮียต้นด้วยนะครับ ก็พูดคุยประมาณนี้ อาจจะมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยในสาระความรู้ที่เฮียต้นได้พูดไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีอายุที่ Aging Society นะครับ ผู้สูงอายุที่มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ